Sirichai Fabric สวัสดีค่ะ ไอเดียงานผ้าในวันนี้นะคะตาจะมาสอนเพื่อนๆทำปลอกคอน้องหมาน้องแมวรูปฟักทองผีสำหรับวันฮาโลวีนกันค่ะ จะมีอุปกรณ์และวิธีการทำอย่างไรบ้างนั้นไปรับชมกันได้เลยค่ะ อุปกรณ์ในวันนี้ตาจะใช้เป็นผ้าโทเลสีพื้นค่ะ คีมติดกระดุมแป๊กแล้วก็กระดุมแป๊ก พู่กันสีอะคริลิก เข็มหมุด กรรไกร ปากกาแล้วก็ไม้บรรทัด ส่วนแพทเทิร์นตาจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ อุปกรณ์พร้อมแล้วเราไปรับชมวิธีการทำได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดแพทเทิร์นลงมาค่ะ แพทเทิร์นนะคะ จะเหมาะสำหรับน้องหมาน้องแมวพันธุ์เล็กนะคะ ที่รอบคอไม่เกิน 35 เซนค่ะ แพทเทิร์นจะมีทั้งหมด 2 ส่วนค่ะ จะเป็นส่วนของปลอกคอนะคะ ตรงกลางจะเป็นสันทบผ้า ให้เพื่อนๆพับผ้าเข้าหากันแล้วก็ตัดจะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เราจะตัดออกมาทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ในส่วนของแพทเทิร์นนะคะ ให้เพื่อนๆตัดตามสี่เหลี่ยมที่กำหนดเอาไว้แบบนี้นะคะ ตัดผ้าออกมาทั้งหมด 2 ชิ้นจะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นให้ตัดตามขอบของเส้นแพทเทิร์นที่มีนะคะ แล้วก็นำมาวางลงบนผ้า แล้วก็ลากเส้นออกมาค่ะ เดี๋ยวเราจะนำส่วนนี้ไปเย็บนะคะ ในส่วนของใบฟักทองนะคะ ด้านล่างให้เพื่อนๆเว้นช่องกลับด้านผ้าเอาไว้สักประมาณ 5 เซนค่ะ จะเป็นส่วนนี้นะคะ ด้านล่าง แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการตัดออกมานะคะ ตัดให้ชิดกับตัวตะเข็บของชิ้นงานเลยค่ะ ตรงกลางนี้เราจะจิกให้ถึงตรงตะเข็บเลยนะคะ แต่ว่าจะไม่ให้โดนตะเข็บค่ะ เวลากลับด้านผ้าได้จะได้ไม่ล้างกันนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำการกลับด้านผ้ากันเลยค่ะ กลับผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนของช่องกลับด้านผ้านะคะ จากนั้นเราจะพักส่วนนี้เอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำส่วนของหน้าผีฟักทองกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆวัดหาจุดกึ่งกลางของชิ้นงานแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เริ่มวาดรูปผีฟักทองตามแบบที่ได้ทำเอาไว้เลยค่ะ เราจะเริ่มจาก ปากก่อนนะคะ ส่วนรูปตาเดี๋ยวต้าจะใช้ใบฟักทองที่เย็บเอาไว้นะคะ วัดก่อนค่ะเพื่อที่จะได้ดู ระยะ ที่ไม่บังนะคะ ไม่บังที่ต้าจะวาดลงไปก็จะได้ออกมาประมาณนี้แล้วก็เริ่มล่างเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ภูกันกับสีอะคริลิกมาระบายสีดำลงไปค่ะ วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะเริ่มลงมือระบายสีกันเลยค่ะ ใช้เป็นสีอะคริลิกนะคะเพื่อนๆ หรือว่าสีระบายผ้าค่ะ ชิ้นงานจะได้ติดทนมากขึ้นค่ะ เราจะค่อยๆระบายลงไปแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะไปจนครบทุกช่องเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ระบายสีเสร็จเรียบร้อยเราก็จะปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำส่วนด้านบนที่เป็นใบฟักทองนะคะ มายึดติดกับชิ้นงานแบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเย็บนะคะ นำไปเย็บให้ชิดกับตัวขอบผ้าเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เย็บด้านบนเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราจะนำด้านถูกของผ้าอีกชิ้นประกบทับลงไปค่ะ แล้วก็ยึดด้วยเข็มหมุดค่ะ จากนั้นเราจะเว้นช่องกับด้านผ้าเอาไว้ด้านข้างนะคะ ความกว้างก็ประมาณ 3-5 เซนค่ะ และเราก็จะนำชิ้นงานไปเย็บทับรอบเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้กรรไกร ค่อยๆตัดไป ในช่วงที่เป็นเส้นโค้งแบบนี้นะคะ ใช้ปลายกรรไกรขีบแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นก็กลับด้านผ้าได้เลยค่ะ กลับด้านผ้าเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาพับขอบผ้านะคะ ที่เป็นส่วนของใบด้านบน ลงมาด้านล่างเราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ยึดชิ้นงานเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำชิ้นงานนะคะ ไปเย็บทับรอบเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาติดกระดุมแป๊กกันค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการติดกระดุมแป๊กนะคะ เราจะติดไปที่กึ่งกลางของชิ้นงานแบบนี้เลยค่ะ โดยการที่ด้านบนนะคะจะเป็นชิ้นของ กระดุมแป๊กตัวผู้ค่ะ ด้านนี้นะคะเราจะติดเป็นกระดุมแป๊กตัวเมียค่ะ ลักษณะการติดจะเป็นการติดเข้าหากันแบบนี้นะคะ ดังนั้นด้านตัวผู้ก็จะติดไว้ด้านล่างแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านตัวเมียจะติดไว้ด้านบนค่ะ ติดกระดุมแป๊กเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ชิ้นงานออกมาแบบนี้ค่ะ วิธีการติดนะคะ เราก็จะนำส่วนนี้ไปคล้องที่คอของน้องหมาน้องแมวนะคะ แล้วก็ติดกระดุมแป๊กเข้าหากันแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็น ปลอกคอรูปผีฟักทองน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะเพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้กดติดตามช่อง Sirichai Fabric ของเราเอาไว้ด้วยนะคะและต้าจะนำไอเดียงานผ้าที่ทำง่ายๆมาฝากกันอีกค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ